สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ทีเด็ดบอลป๋าโหมกนะครับ วันที่ สาม พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะฮะ วันนี้ก็มี สี่ ตัว สี่ คู่มาฝากกันเหมือนเดิมนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดู สี่ ตัว สี่ คู่วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปผลเมื่อวานก่อนนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างท่านผู้ชมไปดูกันเลยฮะ สำหรับเมื่อวานนะครับต้องบอกว่าโอ้โหเจ็บปวดรวดร้าวนะครับ ตาย สาม เข้า หนึ่งนะฮะไอ้สามตัวข้างล่างเนี่ยวิเคราะห์ตามความรู้สึกเนี่ยนะครับมาตัวเดียวนะฮะถ้าวิเคราะห์ตามราคาเนี่ยมามากกว่านี้แน่นอนท่านผู้ชมนะสามตัวข้างล่างเนี่ยวิเคราะห์ตามความรู้สึกนะฮะมาตัวเดียวแต่ตัวข้างบนเนี่ยนะครับเชลซีสูงเนี่ยตามราคาแม่งไม่ยิงนะฮะราคาอย่างโหดเลยนะฮะแต่ยิงยิงไม่สมราคานะ เอ่อ สำหรับใน YouTube เนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ นะครับถึงวันที่ สอง เมื่อวานเนี่ยนะครับตายแบบเนี้ยแค่ สอง วันคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กับวันที่ สอง เมื่อวานนะท่านผู้ชมนะ ก็ ต้องขอโทษขออภัยในความผิดพลาดของป๋าด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวป๋าจะปรับปรุงแก้ไขใหม่แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้นะฮะส่วนที่เด็ดในกลุ่ม วี พี นะครับก็โชว์นะฮะไม่มีอะไรต้องเสียอยู่แล้วนะฮะไม่มีอะไรต้องปิดบังนะครับบอลเข้าคือเข้าบอลตายคือตายนะครับเอาความเป็นจริงมาคุยกันนะถ้าป๋าไม่โชว์ความจริงป๋าหลอกลวงนะครับป๋าก็เป็นได้แค่ เซียนคนหนึ่งที่หลอกคนไปวันๆนะฮะหลอกคนดูไปวันๆนะครับป๋าไม่อยากเป็นอย่างนั้นนะฮะป๋าใช้ใจนะครับนะใช้ใจในการวิเคราะห์บอลนะครับใช้ใจในการทำ YouTube นะครับใช้ใจในการให้ทีเด็ดแก่ทุกคนนะครับไม่ว่าจะหน้า YouTube หรือในกลุ่ม วี พี ของป๋านะครับ แน่นอนนะฮะป๋าผิดพลาดป๋าก็ต้องแก้ไขนะครับวันนี้วันศุกร์บอลก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะฮะดังนั้นเดี๋ยวมาแก้ไขวันนี้กันนะฮะวันศุกร์นะแต่วันศุกร์ท่านผู้ชมมันก็เป็นอาถรรพ์ของป๋าอีกนะครับป๋าเกิดวันศุกร์นะ ตายทุกศุกร์นะครับย้อนกลับดูได้เลย ย้อนกลับดูได้เลยนะฮะตายทุกศุกร์จริงๆป๋าเนี่ยนะฮะซวยจริงๆแต่ว่าดูดิเมื่อวานวันพฤหัสก็ตายไปแล้วเนี่ยวันเนี้ยมันจะตายอีกไม่ได้นะฮะดังนั้นเนี่ยหน้า YouTube แล้วก็ในกลุ่ม วี พี อ่ะแก้มือหน่อยวันนี้นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันใครสนใจอยากเข้ากลุ่มป๋ามานะครับก็แอดไลน์มาทักไลน์มานะครับมาทำกำไรกับป๋าในกลุ่มเนาะบอลเข้าป๋าก็โชว์ว่าเข้านะครับบอลตายป๋าก็โชว์ว่าตายนะครับเพื่อความแฟร์ๆต่อตัวป๋าเองแล้วก็ต่อตัวท่านผู้ชมเองนะครับนะ นะประมาณนั้นแล้วกันใจแรกใจแล้วกันนะฮะอ่ะโอเคไปดูที่เด็ดสี่ตัวสี่คู่วันนี้กันเลยครับผม มาเริ่มกันที่คู่แรกตัวแรกนะครับในศึกบุนเดสลีกาสองเยอรมันนะครับระหว่างฟอร์ทูน่าดูสเชลดอฟนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเน็ตเบิร์กนะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งท่านผู้ชมนะฮะก่อนที่จะมาดูราคาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสถิติข้อมูล head to head ก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คู่นี้นะครับขออนุญาตดูสามนัดแล้วกันนะเพราะว่าปีสองพันยี่สิบสามล่าสุดเนาะก็เป็นทางด้านเน็ตเบิร์กนะครับเอาชนะมาหนึ่งนัดนะครับฟอร์ทูน่านะครับเอาชนะมาหนึ่งนัดนะครับแล้วก็เสมอกันหนึ่งนัดท่านผู้ชมเป็นบอลสกอร์สูงหนึ่งนัดเป็นบอลสกอร์ต่ำสองนัดนะครับประมาณนี้เลยนะฮะ ส่วนฟอร์มในลีกนะครับห้านัดล่าสุดนะครับของเจ้าบ้านอย่างดูเชลดอฟนะครับก็ไม่เคยแพ้ใครเลยนะฮะชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับกินเดิมพันสามยกหนึ่งเสียเดิมพันหนึ่งนะครับเป็นบอลสกอร์สูงหนึ่งนัดสกอร์ต่ำสี่นัดท่านผู้ชม นี่คือฟอร์มของเจ้าบ้านนะครับ ส่วนทีมผู้มาเยือนเดี๋ยวตัดบอลอื่นออกไปให้เหลือแค่บอลลีกเพียวๆนะครับทีมผู้มาเยือนนะครับเน็ตเบิร์กนะครับไม่เคยชนะใครเลย แพ้สี่เสมอหนึ่ง กินเดิมพันหนึ่งเสียเดิมพันสี่สูงสองต่ำสามนะครับนี่คือฟอร์มของทีมผู้มาเยือนเอาเอาละสิท่านผู้ชมเอาละสินะฮะไปดูเรื่องของราคากันหน่อยนะครับ ราคาอ่า ราคาดีนะฮะ แฮนดิแคปตอนนี้นะครับเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับไหลไปลูกครึ่งตอนนี้นะครับส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับยังนิ่งอยู่ที่สามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับ ต่อลูกควบต่อลูกครึ่งสูงต่ำสามลูกควบนะครับสำหรับบุนเดสลีกาสองเยอรมันเนี่ยเป็นสัดส่วนบอลที่พอดีเกณฑ์นะครับถ้าสูงต่ำมากกว่านี้ไปบอลต่อไปบอลสูงถ้าสูงต่ำน้อยกว่านี้นะครับไปบอลต่ำไปบอลรองแต่ว่าราคาเนี่ยมันพอดีเกณฑ์แล้วมันมีโอกาสเป็นบอลต่อกินเดิมพันบอลรองกินเดิมพันบอลสูงกินเดิมพันบอลต่ำกินเดิมพันท่านผู้ชมแล้วก็ราคาน้ำเนี่ย ก็จ่ายถือว่าโอเคนะแต่ว่ามันมีราคาหนึ่งที่นิ่งเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยป๋ายังไม่เคย ยังไม่เคยสังเกตชัดๆว่าในเรทราคาลูกควบในเรทราคาลูกครึ่งเนี่ย ราคาน้ำมันนิ่งแบบเนี้ยนะครับมันมันหมายความว่ายังไงแต่ว่าในในขณะที่ราคาน้ำนิ่งท่านผู้ชมดูนะ ราคาน้ำนิ่งเนี่ยจ่ายน้อยกว่านี้นะ จ่ายน้อยกว่าราคาน้ำไหลนะเห็นไหมแล้วก็ราคาเสมอเนี่ยจ่ายมากกว่าราคาน้ำไหลนะเห็นไหมจ่ายมากกว่านะแล้วก็ราคาบอลรองเนี่ยก็จ่ายมากกว่าราคาน้ำไหลเห็นไหม อย่างนี้ก็ไม่แน่ใจนะแต่ใจป๋าเนี่ยดูเหมือนว่าบอลต่อเนี่ยมีแนวโน้มมากที่สุดท่านผู้ชมนะฮะแล้วก็คู่เนี้ย ชัดเจนเลยอะนะฮะ บุนเดสลีกาสองเยอรมันนะครับระหว่างเจ้าบ้านทีมที่ห้านัดล่าสุดไม่เคยแพ้ใครเลย เจอกับทีมผู้มาเยือนนะครับที่ห้านัดล่าสุดไม่เคยชนะใครเลย เป็นใครก็ต้องไปดูเชลดอฟนะครับนะท่านผู้ชมจังหวะเนี้ยนะฮะถึงแม้ราคามันจะไม่ดีก็ตามดังนั้นเนี่ยป๋าก็ไม่กล้าให้เต็มๆคือลูกครึ่งนะเพราะว่ากันเหนียวนิดนึงแล้วกันป๋าให้ต่อดูเชลดอฟนะครับในเรทราคาลูกควบลูกครึ่งแล้วกันท่านผู้ชมจัดไปตัวแรกครับผม มาต่อกันด้วยคู่ที่สองตัวที่สองนะครับในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับระหว่างตูลูสนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมงเปลิเย่นะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณเที่ยงคืนตรงท่านผู้ชมก่อนที่จะมาดู rate ราคาคู่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสถิติข้อมูล head to head กันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คู่นี้นะครับเเคยเจอกันมาหลายนัดแต่ขออนุญาตดูแค่สามนัดล่าสุดนะครับสามนัดล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับที่เคยเจอกันนะก็เป็นทางด้านมงเปริเย่นะครับเอาชนะมาสองนัดแล้วก็ตูลูสนะครับเอาชนะหนึ่งนัดแล้วก็เป็นบอลสกอร์สูงทั้งสามนัดเลยท่านผู้ชมที่เคยเจอกันมานะ ส่วนฟอร์มห้านัดล่าสุดนะครับของเจ้าบ้านอย่างตูลูสนะครับก็ไม่เคยแพ้ใครเลยนะชนะสามเสมอสองนะครับกินเดิมพันสามยกหนึ่งเสียเดิมพันหนึ่งนะครับเป็นบอลสกอร์สูงสี่นัดเป็นบอลสกอร์ต่ำหนึ่งนัดท่านผู้ชมสำหรับเจ้าบ้านนะครับ ส่วนทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างมงเปริเย่นะครับก็ไม่เคยแพ้ใครเลยเหมือนกันนะครับชนะสามนะครับเสมอสองกินเดิมพันสามเสียเดิมพันสองนะครับแล้วก็สูงหนึ่งต่ำสี่ท่านผู้ชมเนี่ยมันจะขัดกันตรงที่บอลสกอร์สูงนะ อ่าโอเคนะฮะไปดูราคาคู่นี้กันหน่อยท่านผู้ชม คู่นี้ อ่ะฮันดี้แคปนะครับเปิดมาที่ rate ราคาปอปอนะครับยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงนะฮะส่วนสกอร์สูงต่ำก็เปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับก็ยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงเช่นกันนะครับราคาเริ่มแรกของคู่นี้ก็จะประมาณนี้เลยท่านผู้ชม เอ่อถ้ามองจากราคาน้ำตรงนี้นะครับค่อนข้างไหลเอียงไปทางมงมงเปริเย่นะครับเพราะว่าฟอร์มดีทั้งคู่นะไม่เคยแพ้ใครทั้งคู่นะครับห้านัดล่าสุดทั้งเจ้าบ้านทั้งทีมเยือนนะเอ่อแต่มองว่าหน้าบอลน่ะยากไปหน่อยป๋าขออนุญาตตัดทิ้งไปแล้วกันท่านผู้ชมก็เหลือแค่บอลสกอร์สูงนะฮันนี่แคปนะครับใน rate ราคาปอปอสูงต่ำสองลูกครึ่งควบสามสำหรับลีกเอิงฝรั่งเศสเนี่ย ก็ถือว่า เป็นราคาที่วัดบอลสกอร์สูงได้แล้วนะครับนะเพราะว่าลีกเอิงเนี่ยใน rate ราคาปอปอราคาครึ่งลูกครึ่งควบลูกอ่ะส่วนใหญ่เนี่ยสูงต่ำจะอยู่ที่สองลูกควบสองลูกสองลูกครึ่งอะไรประมาณเนี้ยนะฮะแต่ว่าคู่เนี้ยราคาปอปอเนี่ยโดดมาถึงสองลูกครึ่งควบสามเนี่ยก็ถือว่ามีลุ้น เฮ้ยเป็นบอลสกอร์สูงเหมือนกันนะฮะ โอเคท่านผู้ชมดังนั้นคู่นี้นะครับป๋ามองว่าหน้าบอลเนี่ยค่อนข้างที่จะ ยากนิดนึงนะ ยากนิดนึงนะฮะแต่บอลสกอร์สูงเนี่ยน่าลุ้นนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือ อันดับห่างกันแค่สองอันดับเองนะฮะอันดับสิบกับอันดับอ่าสิบสองเนี่ยเจอกันเนี่ย แล้วก็สถิติสามนัดล่าสุดที่เคยเจอกันก็เป็นบอลสกอร์สูงหมดเลยนะฮะฟอร์มของบอลต่อเจ้าบ้านก็เป็นบอลสกอร์สูงแต่ว่าเสียดายท่านผู้ชมคือฟอร์มของบอลรองทีมเยือนอ่ะ มันไม่สูงด้วยนะครับแต่ว่า ป๋าขอวัดที่ราคาแล้วกันนะ ราคาแบบเนี้ยนะครับน่าลุ้นน่าลองไปที่บอลสกอร์สูงนะครับระหว่างตูลูสนะครับเจอกับมงเปริเย่นะครับคู่นี้ป๋าให้สูงไปที่สองลูกครึ่งควบสามจัดไปตัวที่สองครับผม มาถึงคู่ที่สามตัวที่สามนะครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับระหว่างฮอฟเฟนไฮม์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ RB ไลป์ซิกนะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณตีหนึ่งครึ่งท่านผู้ชมนะฮะก่อนที่จะมาดู rate ราคาคู่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสถิติข้อมูล head to head นิดนึงนะฮะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คู่นี้นะครับเเคยเจอกันมาหลายนัดแต่ป๋าขออนุญาตดูแค่สามนัดล่าสุดแล้วกันนะฮะสามนัดล่าสุดที่เคยเจอกันมานะครับก็เป็นทางด้าน RB ไลป์ซิกนะครับที่เอาชนะมาทั้งสามนัดเลยท่านผู้ชมแล้วก็เป็นบอลสกอร์สูงสองนัดเป็นบอลสกอร์ต่ำหนึ่งนัดนะครับสำหรับ head to head ของคู่นี้นะฮะ ฟอร์มห้านัดล่าสุดนะครับของทีมเจ้าบ้านอย่างฮอฟเฟนไฮม์นะครับก็ชนะสองนะครับแพ้สามกินเดิมพันสามเสียเดิมพันสองนะครับแล้วก็เป็นบอลสกอร์สูงทั้งห้านัดเลยท่านผู้ชม ส่วนทีมผู้มาเยือนนะครับอย่าง RB ไลป์ซิกนะครับคู่นี้ห้านัดล่าสุดนะครับ เจ้าบ้านที่ผู้มาเยือนนะครับอย่าง RB ไลป์ซิกนะครับไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับแล้วก็กินเดิมพันสามเสียเดิมพันสองนะครับสูงสี่ต่ำหนึ่งนะฮะ ฟอร์มโหดนะสำหรับเอ่อ RB ไลป์ซิกนะครับ เอ่อคือคู่นี้นะครับทั้ง head to head ทั้งฟอร์มของเจ้าบ้านทั้งฟอร์มของทีมเยือนเนี่ยมีแนวโน้มเป็นบอลสกอร์สูงนะแต่ไปดูเรื่องของราคากันหน่อยท่านผู้ชม ราคาเนี่ยโอ้โหสวยจัดเลยนะฮันดิแคปนะครับจากหนึ่งลูกนะครับไหลมาเป็นลูกควบลูกครึ่งนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำเนี่ยยังนิ่งนะครับอยู่ที่สามลูกครึ่งควบสี่นะครับก็ถือว่า ราคานี้นะครับเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะครับหนึ่งนะครับมีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลสกอร์สูงกินเดิมพันนะครับสองนะครับมีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลต่อกินเดิมพันท่านผู้ชมเอ่อบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับต่อลูกหนึ่งต่อลูกควบเนี่ยสูงต่ำสามลูกครึ่งเนี่ยก็หรูแล้วนะครับก็ก็วัดได้แล้วนะครับนะทั้งบอลสกอร์สูงทั้งบอลต่อแต่ว่ามันโดดไปถึงสามลูกครึ่งควบสี่ท่านผู้ชมนะดังนั้นเนี่ย ก็ได้ทั้งสองหน้าเลยนะแต่สำหรับป๋าเนี่ยป๋ามองว่า เอ่อหน้าที่ป๋าคิดว่ามีโอกาสลุ้นเนี่ยนะครับมากกว่าบอลสกอร์สูงเนี่ยก็คือหน้าบอลซะมากกว่านะ ต่อ RB ไลป์ซิกเนี่ยนะครับราคาน้ำก็ได้ด้วยนะฮะ ราคาน้ำบอลรองก็ไหลขึ้นไปในทิศทางเดียวกันนะครับราคาน้ำเอ่อเสมอก็ไหลขึ้นไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็มีราคาน้ำนิ่งไม่ผิดอะไรนะครับเพราะว่าอยู่ในเรทหนึ่งลูกถึงลูกควบลูกครึ่งนะครับแล้วก็ราคาของบอลต่อทีมเยือนเนี่ยก็ไหลลงไปในทิศทางเดียวกันแบบเนี้ยนะครับสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะครับ แบบเนี้ยนะฮะ มีแนวโน้มนะครับมีโอกาสเป็นบอลต่อเข้าวินกินเดิมพันท่านผู้ชมดังนั้นคู่นี้นะครับ ป๋าให้ต่อทีมผู้มาเยือนอย่าง RB ไลป์ซิกนะครับในเรทราคาลูกควบลูกครึ่งจัดไปครับตัวที่สามครับผม มาถึงคู่สุดท้ายตัวสุดท้ายนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับระหว่างลูตันทาวน์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะฮะคู่นี้เตะเวลาประมาณตีสองตรงท่านผู้ชมก่อนที่จะมาดูราคาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสถิติข้อมูล head to head ก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คู่นี้นะครับเคยเจอกันน้อยมากนะครับขอดูแค่สองนัดล่าสุดนะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็เป็นทางด้านลูตันทาวน์นะครับที่เอาชนะเอเวอร์ตันมาทั้งสองนัดเลยท่านผู้ชมเอเวอร์ตันน่ะเป็นฝ่ายต่อนะทั้งในลีกเองทั้งบอลถ้วยเองเนี่ยเอเวอร์ตันน่ะเตะในบ้านแล้วก็ต่อลูตันทาวน์นะต่อแพงด้วยนะครับโดนลูตันทาวน์นะครับกดมา สองหนึ่ง ทั้งสองนัดเลยนะครับเป็นบอลสกอร์สูงสองนัดนะฮะ อ่ะประมาณนี้นะครับ ส่วนฟอร์มห้านัดล่าสุดนะครับของลูตันทาวน์นะครับก็ แพ้สี่ชนะหนึ่งนะครับ เสียเดิมพันสามกินเดิมพันสองนะครับเป็นบอลสกอร์สูงสี่นัดเป็นบอลสกอร์ต่ำหนึ่งนัดท่านผู้ชมนะครับนี่คือฟอร์มของเจ้าบ้านอย่างลูตันทาวน์นะ ส่วนทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างเอเวอร์ตันนะครับ ฟอร์มของเอเวอร์ตันเนี่ยนะฮะก็ห้านัดล่าสุดเนี่ยนะครับชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับกินเดิมพันสี่เสียเดิมพันหนึ่งนะครับเป็นบอลสกอร์สูงหนึ่งนัดเป็นบอลสกอร์ต่ำสี่นัดเลยนะฮะเอาอีกแล้วนะครับคนละขั้วคนละโลกอีกแล้วนะฮะ หนักใจคู่นี้นะครับนะ หนักใจทั้งหน้าบอลหนักใจทั้งสกอร์สูงต่ำเลยอ่ะท่านผู้ชมนะฮะ ไปดูราคาดีกว่านะ คู่นี้นะฮะขออนุญาตอธิบายนิดนึงนะท่านผู้ชม สถิติ head to head เนี่ยนะครับลูตันทาวน์เนี่ย กดเอเวอร์ตันมาทั้งสองนัดเลยนะครับแต่ฟอร์มห้านัดล่าสุดเนี่ยนะครับลูตันทาวน์เนี่ย ชนะหนึ่งแพ้สี่ อ่าฟังดีๆนะฮะชนะหนึ่งแพ้สี่นะครับเอเวอร์ตันนะครับสองนัดล่าสุดที่เคยเจอลูตันทาวน์เนี่ยต่อครึ่งควบลูกต่อหนึ่งลูกแพ้ทั้งสองนัดนะครับแต่ฟอร์มห้านัดล่าสุดของเอเวอร์ตันเนี่ย แพ้หนึ่งชนะสี่คือสลับกันเลยนะฮะลูตันทาวน์ชนะหนึ่งแพ้สี่เอเวอร์ตันชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับ แล้วก็ถามว่าอ้าวถ้าอย่างนี้หน้าบอลงงก็ตัดทิ้งไปสิไปเล่นบอลสกอร์สูงต่ำสิอ่ะมาดูบอลสกอร์สูงต่ำ นะฮะ ทั้งสองนัดที่เคยเจอกันมาเนี่ยเป็นบอลสกอร์สูงหมดเลยนะฮะแต่ฟอร์มห้านัดของลูตันทาวน์เนี่ยนะครับสูงสี่ต่ำหนึ่งแล้วเอเวอร์ตันเนี่ยนะครับ มันสูงหนึ่งต่ำสี่ท่านผู้ชมดูดิมันสลับกันผิดเพี้ยนไปหมดเลยนะฮะแต่ เรื่องของราคาเนี่ยพอไว้ใจได้นะครับ เรื่องของราคาพอไว้ใจได้นะครับฮันนี่แคปจากราคาปอปอเนี่ยไหลลงเอ่อไหลลงนะครับไม่ใช่ไหลลนนะฮะไหลลงนะครับมาเหลือราคาเสมอนะครับ แล้วก็สูงต่ำเนี่ยนะฮะยังอยู่มาตรฐานอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามเนี่ยพรีเมียร์ลีกอังกฤษราคานี้ก็วัดบอลสกอร์สูงได้แล้วท่านผู้ชมหน้าบอลเนี่ยป๋าไม่ชัวร์จริงๆว่าจะออกทางไหนนะฮะแต่เรื่องของสกอร์สูงต่ำเนี่ย มีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลสกอร์สูงกินเดิมพันนะครับดังนั้นคู่นี้นะครับ ป๋าขออนุญาตให้สูงไปที่สองลูกครึ่งควบสามแล้วกันระหว่างลูตันทาวน์เจอเอเวอร์ตันนะฮะจัดไปครับเดี๋ยวตามไปดูสรุปทีเด็ดท้ายคลิปด้วยนะครับไปดูกันเลยครับผม ก่อนที่จะไปสรุปทีเด็ดสี่ตัวท้ายคลิปวันนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกลุ่ม วี ไอ พี ของป๋านะฮะท่านผู้ชมสำหรับเมื่อวานเนี่ยนะครับบอลเต็งเก้าตัวเนี่ยเข้าสองตายสี่หารสองยกหนึ่งก็ไม่ต้องสืบนะครับนะยับนะฮะสำหรับเมื่อวานนะเมื่อวานซืนนะครับกินเต็มๆนะครับแต่เมื่อวานยับเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็แก้ตัวแก้มือในกลุ่ม วี ไอ พี แน่นอนนะครับบอลเต็งเก้าตัวตายขนาดนี้ก็ไม่ต้องถามถึงสเต็ปนะครับสเต็ปก็ตายเรียบทุกตัวท่านผู้ชมนะก็ นะความจริงใจเท่านั้นแหละที่ป๋าโชว์ได้นะครับนะป๋าไม่ต้องแคร์ว่าจะกลัวเสียหน้าหรือว่าจะกลัวหน้าแหกหน้าแตกอะไรไม่ได้กลัวนะครับนะป๋ากลัวเดียวคือกลัวที่ ป๋าหลอกคนดูนะฮะ กลัวแค่ตัวเองกลัวแค่ตัวเองเนี่ยกลัวแค่ตัวป๋าเองเนี่ยจะไปหลอกคนดูนะฮะนะเพราะ ชีวิตนี้ประเทศไทยนะครับนะการหลอกลวงมันเยอะอยู่แล้วนะครับทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะนะครับนะแต่สำหรับป๋าเองเนี่ยนะครับ ป๋าแค่เป็นนัก วิเคราะห์บอลนะครับอัดคลิป YouTube นะครับแล้วก็ หาคนเข้ากลุ่มป๋านะครับมาทำกำไรด้วยกันแค่นั้นเองนะครับนะป๋าก็ไม่ได้อยากหลอกใครนะฮะดังนั้นเนี่ยโชว์ความจริงนะครับเข้าคือเข้าตายคือตายนะครับจะเสียหน้าจะขายหน้าก็ช่างแม่มันนะครับไม่สนใจอยู่แล้วนะครับแต่สนใจที่ว่า ป๋าได้ทำป๋าได้พูดความจริงได้โชว์ความจริงไม่หลอกลวงใครแค่นี้ป๋าก็ โอเคแล้วนะครับส่วนใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่แล้วกันนะฮะนะโอเคท่านผู้ชม กลุ่ม วี ไอ พี ป๋าใครสนใจก็แอดไลน์ทักไลน์เข้ามาแล้วกันนะ เข้ากลุ่มฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับนะแล้วก็มี แจก เงินรางวัลในกลุ่มด้วยนะฮะมีกิจกรรมทายผลนู่นนี่นั่นนะครับแจกเงินรางวัลท่านผู้ชมทุกวันนะฮะวันละห้าร้อยบาทสองรางวัลทุกวันนะครับหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นคุณก็ได้นะครับนะ อ่าโอเคท่านผู้ชม คู่นี้สี่ตัววันนี้สี่ตัวโอ้โหลิ้นพันกันไปหมดเลยนะฮะวันนี้บอลตายเนี่ยโอ้โหพูดจาติดติดขัดขัดนะฮะไม่ไหลลื่นเลย อ่ะมาดูกันสี่ตัวสี่คู่วันนี้นะครับตัวแรกนะครับ ดูเชลดอฟนะฮะ คู่เนี้ย ถามว่ามั่นใจไหมมันก็ไม่ค่อยมั่นใจหรอกแต่ว่าในเรื่องขององค์ประกอบโดยรวมเนี่ย ป่าว่า ดูเชลดอฟเนี่ย ต่อลูกครึ่งไม่เสียหายที่จริงเนี่ยที่จริงป่าจะให้ต่อแค่ลูกควบลูกครึ่งนะเพราะว่ากันเหนียวไหนๆก็ไหนๆแหละต่อลูกควบ ตายก็ตายเหมือนกันเข้าก็เข้าเหมือนกันดังนั้นเนี่ยวัดไปเลยดีกว่าสองเม็ดกินเต็มนะครับไม่ต้องมากักเอาไว้เสียหูหนึ่งนะฮะนะเพราะว่าหารมันก็คือมันก็คือหารนะครับมันก็ไม่ได้กำไรอะนะครับดังนั้นวัดไปเลยแล้วกันนะฮะตายเป็นตายเข้าเป็นเข้านะครับดูเชลดอฟคู่แรกต่อลูกครึ่งนะครับ แล้วก็สูงแรกนะอย่าลืมนะท่านผู้ชมนะสูงแรกวัดได้นะครับ ตัวที่สองนะครับตูลูสนะครับคู่นี้ก็ลังเลเหมือนกันนะว่าจะไปยังไงดีแต่ว่าบอลสกอร์สูงชัวร์สุดนะครับป๋าก็ให้สูงไปที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับ ส่วน คู่ที่สามนะครับ RB ไลป์ซิกคู่เนี้ยท่านผู้ชม ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างที่ป๋าพูดหรือเปล่าแต่สำหรับเทคนิคป๋าแล้วก็ในมุมมองที่ป๋าดูมาที่ป๋าวิเคราะห์คู่นี้มานะ มีโอกาสเป็นบอลสามหน้าอะไรก็คือสูงแรก สูงเต็มเวลานะครับแล้วก็ต่อ RB ไลป์ซิกนะสามหน้าของป๋าเนี่ยกับสามหน้าของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะบางคนก็บอกว่าสามหน้าคือบอลต่อเข้าบอลรองเข้าแล้วก็เสมอเนี่ยคือสามหน้าใช่ไหมแต่สามหน้าของป๋าเนี่ยคือสูงแรก สูงเต็มเวลา แล้วก็ ต่อนะฮะมีโอกาสเป็นไปได้ดังนั้นหน้าที่ชัวร์ที่สุดป๋าก็ให้เป็นบอลต่อแล้วกันนะฮะต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับ ต่อมานะครับลูตัน ทาวน์นะครับคู่นี้ก็ลังเลนะฮะระหว่างบอลต่อกับบอลรองนะครับเจ้าบ้านทีมเยือนแต่ว่าทางออกที่ดีที่สุดก็คือบอลสกอร์สูงนะครับคู่นี้ป๋าให้สูงที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกด subscribe ให้ป๋าด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป๋าลงนะครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์นี้ป๋าก็จะไม่อยู่นะครับนะป๋าไปทำธุระสองวันนะครับนะก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้มาจัดบอลวันเสาร์อาทิตย์ให้กับท่านผู้ชมแล้วก็แฟนๆทั้งหลายนะครับสำหรับวันนี้นะครับป๋าขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม